โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะครับ ผมขอวอล์กก่อนได้ไหมครับ ก็เดี๋ยว อยู่แล้ว โอเคอ่ะถ้าอยู่แล้วเอาเลยครับ
โอเคครับ พร้อมนะครับ
เขาลงสงสารดี
พร้อมครับ
สบายสบายค่ะฟรีสไตล์ค่ะ
สาม
กล่องละ
สามสองหนึ่ง
สองกล่อง
นะครับ
ถือสองกล่อง
แนะนำตัวเพชร
สามสอ
แนะนำตัว
ง หนึ่ง
จังหวัดที
ได้เลยครับ
ฝากติดตาม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อ
ฝาก
ฟิว
ออกอากาศตอนแรกรายการหมอลำไอดอลซีซั่นสองออกอากาศตอนแรกวันที่สิบสามกันยายน
โอเคพร้อมครับสามสองหนึ่ง
บ่โฟกัสอีกเนาะ
ปิดจบด้วยว่า อ่าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเค
เอามือลงนิดนึง อ่า
เดี๋ยวก็ถ่ายเสร็จผมจะได้ปล่อยเขาไปทำ
โอเคพร้อมครับสามสองหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเรียกมากินตอนรวม ไม่เอาเซตนี้หมดนะ
เข้าไหมยืนคู่อ่ายืนเอาหลังพิงกันได้ไหมครับกอดอก
หันหลัง
หันหลังพิงกัน
พอรอฟังนี่โอ้
อ่าคุณจะพิงไปเลย
อ่าเดี๋ยว
พอรอท่าน
อ่าดีครับ
โอเค
ขยับทางนี้นิดนึงโอเคครับ
พี่โจขยับตามนิดนึงครับอ่าโอเคครับ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับ สามสองหนึ่งโอเคครับ
อย่าเพิ่งตีกันนะคะ
วันที่สิบสาม
รูปหนึ่งนะครับสามสองหนึ่ง
ยื่นมือ mini heart หน่อยครับ ดีครับ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับ
มองกล้องนี้นะ
สามสองหนึ่ง โอเคครับ
ยังไงนะพี่
ปิดตัว
เปิดหน้ามาหากล้องนี้นะอ่า
โอเคพร้อมครับรอบหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับสามสองหนึ่ง โอเคครับ
ขอ react แบบสบายๆหน่อยน้องผู้หญิงก็แบบเล่นๆอย่างนี้ อ่าดีครับ
พร้อมครับ สามสองหนึ่ง
มองกล้องครับ
สามสองหนึ่ง
ซีซั่นสอง
โอเค
ได้ค่ะ
เกาะเกาะไหล่เกาะไหล่เดี๋ยวมาเกาะไหล่
ออกอากาศตอนแรกวันที่สิบสามกันยายน
อ่า
โอเคค่ะ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับ สามสองหนึ่ง
ขึ้นหอดเพียงหนึ่งสองตัวแน่เลย
โอเคครับ
ดีแต่ตอนอ่านจริงอ่ะพูดพูดเลยนะไม่ต้องแบบ
อีกสักโค้ดหนึ่งครับผม
พูดเสียงตัวเองไปเลย
แล้ว ของหนูหมดแล้วสิเบิร์ดทานแล้วสิ
หันหันหลังชนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นห้า
อ่าองอิงบิด
ออกออกมาออกมาฝั่งนี้ออก
เปิดเปิดหน้ามาทาง อ่าโอเค
ลงมือลงมานิดนึงค่ะ โอเคค่ะ
ครับสามสองหนึ่งอีกรูปหนึงนะครับสามสองหนึ่งโอเคครับ
งวดสิมาหก
เฮ็ดอย่างก็เฮ็ด
พ่อโจได้แจ็คโตแล้ว
ศัตรูศัตรูแทบพัง
โอเคเนาะโอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมคะได้เลยค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละดี
ศัตรูแทบแตก
แต่ละมือแต่ละดี
โอเคมาพร้อมนะ
เขาบอกว่าเราเสียงดังให้เรากลับไปอยู่
พร้อมนะ
ไม่ใช่เหรอ
ให้กลับเข้าคอกไป ลูกไก่ออกมาจากคอกแล้วเนี่ย
กลับเข้าสุ่มกลับเข้าไปอยู่ในสุ่มเราเหมือนเดิม
ไปศัตรูไหนศัตรูนั้นแทบพัง
จะตูแตก
เปลี่ยนเสื้อไหม
ไม่ไม่ค่ะ
แต่พ่อถอดสูตรก่อนได้นะ
พ่อถอดสูตรไว้ก่อนก็ได้
แต่ว่าหนาวไปใช้อีกนะ
ใช้อีก
ตอนนี้ยังไม่ถอดมันหนาว
หนาวอีหลี
บ้านนอกเขาของเมืองไหมคือแอร์มันหนาวมันโอ้แต่ละมื้อแต่ละดีตอนงานกันนะ
โอ้ครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ
เอาเอ๊ะโทรศัพท์เป็นอย่างยังมันเย็นจัดพ่อ
ฮะ
เฟรมเฟรมมันเปลี่ยนสีมันออกโทนฟ้าเลยเนี่ยดูดิ
เอ้าไม่ใช่มันอันนี้หรอ
ไม่ไม่ไม่มันมันต้องถ่ายใหม่ ไม่หายมันเด้อมันเนี่ยมันถึงถ่ายใหม่มันถึงได้ เป็นมันกันซิปได้กับจัง
ไม่ไม่เมื่อกี้มันอยู่ในสีแดง
บอก
เมื่อกี้มันแดงหมดเลยในห้องนั้นน่ะห้องนั้นมันแดง
อ๋อจังหน้าที่เหรอพวกมึงหันนี่โอ้ยเอาต่อให้เป็นก็
แต่ละมือแต่ละดี
ศัตรูวานจิตแตก
สัญญากับเจ้าเป็นว่าเออเออโอเคเดี๋ยวจะบอกเขา
เดี๋ยวเอาไหมไปสีไทยเหรอโอเค เสร็จแล้วหัวใจเกือบรุดออกจากเบ้าติกดดันแล้วคนสุคนอันหันหน้ามาหาเฮาเบิดเนาะเฮาผู้เดียวตอบคำถามเนาะบ่กดดันจังได๋ซุมื้อบ่แม่นตอบคำถามเด้ซุมื้อขึ้นเวทีร้องเพลงเนาะ
อืม
ร้องเพลงมันก็ร้องไปตามเนื้อแม่นบ่อีหล่ะอันนี้ต้องตอบคำถามก็เลยกดดันบ่แม่นหยังดอก อันซุคนอันหันมาแล้วก็เงียบเบิดแหม
เงียบถาเบิ่งไหม
แบบถาเบิ่งว่าสิเว้าอีหยังนี่ตื่นเต้นตัวคนกดดันเนาะ
อืม
อ่ะมะเดี่ยวเมื่อไหร่จะคลอดอุ๋งอิงผ่าคลอดสิ
เริ่มสิไหลหาดกันพุ่ง
อุ๋งอิงผ่าคลอดผ่าเลย
ไม่มีโกนบ่
โอ้ยเดี๋ยวตะยานเป็นตะยานนี่มีโกนอันนี้ไหม
ผ่าเลย
เอ้ยโอ้ยนี่
อืมไปโคตรออก
จุดดังขวบขวบไหมโอ้ยขี้หมูไงที่หนังหมูไง
เอ๊ะคือตัวทีบตัวแดน
อืมอืม
โอ้ย
บอกป้าโจ
ไล่ลากออกแล้วบ่
สั่งลดน้ำหนักด่วนเอาอีกไหม
ไปกินหมักฝรั่งหมักซีดา
บักซีดา
ฝรั่ง
โอ้ยกันเราไปป้อนอาเอามันไปดิ
ซุ่มนี่คือบอกเขากุมหมอลำสดินนี่
เก่ามา
มันไปดำหน้าอยู่ตีมันคือว่าอ่านใกล้แจกกุม
ไถหน้าหุ่น
ไม่มีองค์หญิงหรอก
ผู้จัดการเริ่มโม่แล้ว
อ๋อมันมีอุ้งอิงอุ้งอิงมาไปเลย
ผู้จัดการเริ่มโม่แล้ว โม่ฮอก
ว่าอะไร
เป็นโม่
เด้ว่าอะไรได้บ่มีอุ้งอิง
มีหอนอิงอ่านแล้ว
อุ้งอิงสิบ่ได้ไป
จ้าดีดีนี่มันขี่กับความกล้าแหละ
ขี่กับป้อมกายกันทางนะเขาเอิ้นกันทาง
อุ้งอิง
คือแม่งขับนี่ไหมพ้นจังเลยว่าคือแม่งขับไปเลยผมอยากว่าแม่งขับคือแม่งข้ามเนาะ
แม่ข้ามมันสีแหล่ๆมันบอก
อ๋อแม่ง
บอนี่ชุดนี้คือแต่ว่าใส่ชุดเขียวๆคือแม่งครับแต่ชุดนี้สีแม่งข้ามเลยนี่
แดงๆดำๆ
แดงแดงๆสีแดงแดง
บอกไปว่าให้ลูกให้ตอบจุ๊บเจ้านี่บ่พันบ่พันเดี๋ยวไปสั่งผลไม้ให้เพิ่นก่อนอุ้ยผู้ใดเช็คเทป เข้าห้องน้ำเช็คเทปพ่อ
เออ
พอฟังออกไปแม่ล่ะปวดเหี่ยว
เมื่อหันออกจากของน้ำว่าได้เครื่องข้างเครื่องข้างนี่มันสีฟ้ามันสั่นไหม
น้องถามว่าอุ้งอิงคือเท่เลย
ลักกะบัน ข้างในมันแดงมันก็เลยเพิ่มสีน้ำเงินให้เรา
อืมบ่ไหวบ่ไหวปรับเพิ่มเองเพิ่มค่าโคตร
นี่ไอ้เบิ้ง
อยู่
มันแดง
ยังจะวายอยู่
เมียนแต่ว่าของหญิงมันมันบ่ปรับหญิงบ่ให้มันปรับ
อืมแรกสินอนคักๆเลย
แดง นอนคักๆตื่นจัก มาที่นี่ไปไทยไปกับพ่อเด้อเดี๋ยวกับอามันเดือนนอนในแบบนี้เนี่ย
ครับครับ